หัวข้อที่ผมจะนำเสนอในตอนนี้ก็คือ เวลา ทำงานหรืออยู่ร่วมกับคนหรือว่ารับใช้ไปเงี้ย มันเกิดปัญหาและทำให้เกิดเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความท้อใจ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับเมื่อเราอยู่ในโลกใบนี้ ไม่มีคนไหนครับที่ไม่เคยท้อใจ มีนักปรัชญาคนหนึ่งนะครับท่านกล่าวผมว่ากล่าวไว้ดีมากเลยครับท่านบอกเลยไม่มีดวงตาคู่ไหนที่น้ำตาไม่เคยไหลไม่มีปากอันไหนที่ไม่เคยถอนหายใจไม่มีมือหรือขาของผู้ใดที่ไม่เคยอ่อนล้าและไม่มีใจของใครครับที่ไม่เคยเจ็บปวดและท้อใจ เวลาเราเจอเรื่องที่ทำให้เกิดเหตุท้อใจเนี่ยหรือทำให้เกิดเวลาเราเกิดการท้อใจเนี่ยเราจะชนะมันได้อย่างไรฮะพระคัมภีร์ให้หลักการ3ประการด้วยกันครับ1อย่างแรกครับต้องรู้อยู่เสมอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราที่เป็นคริสเตียนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถ้าจะถามท่านผู้ชมบอกว่าวันพรุ่งนี้ของเราเนี่ย พระเจ้าจัดเตรียมแล้วหรือยังวันพรุ่งนี้ของเราพระเจ้าจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นท่านผู้ชมครับ ในเมื่อวันพรุ่งนี้ของเราพระเจ้าจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว วันพรุ่งนี้ของเราก็คืออดีตของพระเจ้าแต่เป็นอนาคตของพวกเราครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าพระบิดารู้ดีว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับลูกพระองค์ในวันพรุ่งนี้ ไม่เป็นผลดีต่อลูกพระองค์ หรือลูกพระองค์ทนไม่ได้ พระองค์จะให้เจอไหมครับ พระองค์ไม่ให้เจอเด็ดขาด แต่ถ้าพระองค์ให้เจอนะครับให้ประสบแสดงว่าทำไมครับพระองค์รู้ดีว่าลูกพระองค์ทนได้เป็นผลดี ประการที่สองครับ โอ้นี่หลักการที่ต้องชัดเจนเลยครับ เมื่อเรารู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ใช่บังเอิญดังนั้นพระเจ้าอนุญาตให้บางอย่างเกิดขึ้นปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ใช่เพื่อให้เราท้อใจครับเพื่ออะไรทำไมครับโอ้ จะใกล้ชิดพระเจ้าขอกำลังจากพระเจ้าเพื่อเราจะเข้มแข็งยิ่งขึ้นไงครับ พี่น้องครับหลักการง่ายๆของพระคัมภีร์ครับ ถ้าเราเข้มแข็งแล้วเอาพระเจ้าขึ้นมาทำไมเอาพระเจ้ามาทำไมขอบคุณพระเจ้าครับ เราอ่อนแอเราจึงต้องพึ่งพระเจ้าเวลาเจอปัญหาไม่ใช่เพื่อท้อใจครับเพื่อเราจะมาแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพื่อจะสามารถทำงานกับพระองค์ได้ เราอ่อนแอแต่ความเข้มแข็งพระเจ้ามากทำให้เราทำไม สำแดงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าปรากฏออกมาได้ประการสุดท้ายครับ ทำให้เราจึงสามารถชนะความท้อใจได้ครับ ง่ายมากครับหลักการของพระคัมภีร์ชัดเจนบอกว่า ตราบใดที่เราอยู่ในทางขององค์พระเจ้า ปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ท้อใจและทำไมครับทำต่อโอ้ รับรองเกิดผลดีแน่นอนครับ น้องครับเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เปาโลจึงบอกว่าอย่าท้อใจ ในกาลาเทียบทที่9เปาโลพูดว่าไงครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดีเพราะถ้าหากเราไม่ท้อใจแล้วเราก็จะทำไมครับเก็บเกี่ยวในเวลาสมควร ใน1โครินธ์บทที่15ข้อ58เปาโลหนุนใจอีก เหตุฉะนั้นพี่น้องข้าพเจ้า อย่าหวั่นไหว จงปฏิบัติตาม พระทัยของพระเจ้าที่พระเจ้ามอบหมายมาให้บริบูรณ์ทุกเวลา พึงรู้เถิดว่าการงานที่ท่านทำเพื่อองค์พระเจ้านั้นจะไร้ผลก็หาไม่ได้ดังนั้นครับพี่น้องครับอย่าท้อใจ สู้นะครับสู้ๆด้วยกันวันนี้นะครับ รายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรขอลาพี่น้องไปก่อนไว้ติดตามช่วงต่อไปตอนต่อไปที่เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ